เป็นรอบนี้บ้าง
เยอะเหมือนกันนะจากที่เห็น
โอ้เยอะมาก
ใช่
ขอบคุณมากครับ แล้วก็สวัสดี เขียดผู้มีแก่
แขกผู้มีเกียรติ
รอบสองด้วยนะครับ
เขียดผู้มีแก่
ขำอะไรกันอ่ะ
นี่ต้องคนแบบยุคเราแล้วนะที่เล่นแบบนี้นะ
ก็จำจำเขามาแหละ
โอเคโอเคโอเค
ครับ
อ้าวเหมือนเดิมให้ก้าวได้แนะนำตัวกับทุกๆคนครับ
เก้านพเก้านะครับ เจ้าของงานในวันนี้ครับ
พร้อมกับท่าทางที่รู้สึกว่าน่ารักที่สุดประจำวันไม่เอาท่านี้แล้วนะ
เอาท่านี้แล้วกัน
ห้ามซ้ำ ท่านี้บ่อยแล้วเอาเอาท่าใหม่
วันนี้มันวันสำคัญไงก็แบบว่า อะไรนะ ต้องน่ารักหรอ เอาทางนี้ไหม ด้วย แย่ละ
โอเคโอเคไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วมามาเรามาเข้าถึงเรื่อง photobook ดีกว่าแน่นอนว่าคำถามครั้งที่แล้วเราได้ถามไปแล้วว่า ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างรวมถึงการถ่ายทำที่ญี่ปุ่นเป็นยังไง
สนุกมากครับ
ถูกต้อง
ย้อนย้อนย้อนแบบเร็วๆ
ใช่ใช่แต่ว่าแน่นอนว่าหลังจากที่เก้าเนี่ยได้เช็ค photobook ของตัวเองแล้วที่มีทั้งหมดแปดสิบหน้า พร้อมกับหน้าปกและหลังปกที่มีรูปเก้าอีก ถ้าเก้าต้องเลือกหนึ่งรูปที่เก้าชอบที่สุดในเล่มนี้ เก้าชอบรูปไหน ได้โดยที่ไม่เอาภาพหน้าปกกับหลังปกนะ เพราะว่าหน้าปกหลังปกนี่คือต้องคัดมาแบบพิเศษแล้วแน่นอน ใช่ซึ่งตรงนี้ครับใครที่ไม่ได้มารอบแรกยังไม่เห็น photobook รูปไหน ขอบคุณถามตัวเองคุณถามผมผมก็ไม่รู้จะตอบคุณยังไงเหมือนกัน รูปนี้ทุกคนเห็นหรือยังนะถ้าคุณไม่โพสก็ไม่น่าเห็น ฮะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาเฉลยกัน หล่อเล่นเราก็ไปเล่นเขาเนี่ย
รูปนี้ครับรูปนี้
รูปนี้
อ่า รูปนี้ครับ
อันไหนมันมีสามรูปสามรูปเลยอ๋อนี่นะ
นี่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  รูปล่างสุดนี่ครับเป็นรูปวิวเผลอๆอยู่กลางชิบูย่าครับ
อ่า
ใช่
ซึ่งได้ข่าวว่ากว่าจะมาเป็นเล่มนี้ได้ที่คุณเห็นทั้งหมดแปดสิบรูป มาจากรูปหมื่นกว่ารูปเลย
จะ แปดหมื่นรูป
แปดหมื่น
แปดหมื่นรูป ไม่เกินจริงครับ
ไม่เกินจริง
ถ้าทุกคนได้เห็นไฟล์คือทุกคนเกาหัว
ซึ่งเดี๋ยวพี่วุฒิเขาจะทำประมูลมาเป็นรูปแปดหมื่นรูปรวมกัน
รอบแรกเราบอกกี่หมื่นนะ
ตอนรอบแรกหมื่นกว่า
อ๋อ ขึ้นเรื่อยๆครับ
โอ้ แล้วก็ขึ้นขึ้นไปซะด้วยจากหมื่นเป็นแปดหมื่น
กลับมาที่รูปนี้ก่อนนะก็ชอบเป็น feel แบบเบอร์ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่
อ่ะรูปนี้ครับ
เกลียดการมองกล้องมาก เพราะว่าเวลาผมมองกล้องผมรู้สึกผมทำตัวไม่ถูกอ่ะไม่รู้จะทำอะไรแบบให้โพสอะไรผมก็ไม่มีไอเดียอะไร
อืม อืม หยอกหยอกหยอก
ครับพอเป็นรูปแบบ
นะครับ
feel เบอร์ที่มันได้แบบจังหวะในแบบว่าจังหวะที่มันเป็นแบบ moment สำคัญอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันมันดูสบายอะไรอะไรหลายๆอย่างมัน relax อะไรอย่างเงี้ย
อ่า มัน relax แล้วก็ดูเป็นความเป็นเก้านพเก้ามากที่สุดแล้วล่ะ สำหรับรูปนี้นะครับแอบ spoil ได้ไหมสมมุติอันนี้สมมุติแอบถามเอง
เล่มสามเหรอ
เออ ดูได้ไงอะ
เดาถูกด้วย
ยังไม่ได้ทันถามเลย ใช่เล่มสามคิดว่าจะถ่ายที่ไทยไหมหรือจะมีที่ไหนเอางี้ที่ไหนที่เก้าอยากจะไปถ่าย photobook
ตอนนี้ผมยังไม่มีไอเดียนะเอ้ยผมยังไม่รู้ว่าแบบว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ผมมีไอเดียว่าแบบว่าถ้ารอบหน้าอาจจะเป็นแบบ อาจจะเป็นทะเลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆน้อยลงเรื่อย
หมายถึง
ๆสถานที่
สถานที่อ๋อ
ใช่ค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆทีมงานอีก
อ่า
ค่อยๆน้อยลงเรื่อย
เดี๋ยวท่านทำไมทีมงานต้องน้อยลงด้วยอ่ะ
ๆ
ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้รอบสามก็อาจจะได้เห็น
แซวเล่นครับแซวเล่น อาจจะอาจจะ
นะครับ
ต้องดูต้องดู feeling หรืออะไรหลายๆอย่างนะตอนนั้นด้วย
คิวนะตอนนั้น
ช่วงนั้นอาจจะพายุทะเลหนักอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปไม่ได้
อ๋อ อ่ะสมมุตินะเล่มสามสมมุติ
อะไร
photobook เล่มสามมา เป็นธีมทะเล ซื้อกันไหมครับ เล่มเดียวพอไหมครับ ทำเลยเก้า พรุ่งนี้ไปถ่ายซะ ให้มันจบนะตรงนี้
ก็ต้องขอบคุณสำหรับเล่มสองนี้ก่อนนะที่สนับสนุนกันแบบเยอะมากๆเลยหลายๆคนแบบมี
ใช่ใช่
ไม่ได้มีแค่เล่มสองเล่มบางคนแบบอย่างพี่ก้องเนี้ยออเดอร์แรกสนับสนุนผมเก้าเล่มเลย
ใช่ครับ ใช
ต้องขอบคุณมากๆเลยฮะ
่ สุดยอดก็คือเราคุยกับเขาแล้วแหละวางทุกที่ในบ้านอ่ะเข้าไปห้องครัวก็เจอเก้านั่งเล่นห้องนอน
หวังว่าฮะ
นี่ feel นั้นเลย feel นั้นเลย
หวังว่า
เอาโอเคครับและแน่นอนว่าวันนี้ความพิเศษไม่ได้มีเท่านี้เพราะว่าวันนี้เรายังมีของรางวัลพิเศษครับที่เราจะมามอบให้กับสองผู้โชคดี สามเลยเหรอ สามผู้โชคดีครับที่ทีมงานได้เลือกสรรมาแล้วจะเป็นใครบ้างทีมงานครับไปพาตัวใช้คำว่าพาตัวมันดูแปลกๆไปเชิญเข้ามาเลยครับผม ไม่ดีขึ้นเลย มาสามคนนะสามคนที่โดดเด้งที่สุดนะ
อ่า
ขอแบบดีๆขึ้นมาเลย ตื้อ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 เอ้ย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  เออ เออ
เฮ้ย ขอถามหน่อยได้ไหมฮะ ว่าแต่งมาจากบ้านหรือว่าเพิ่งเอามาใส่ที่นี่ โอ้ อ๋อเอามาใส่ที่นี่
มาแต่งที่นี่มาแต่งที่นี่
สงสัยไงสงสัย
สงสัย ถ้าสมมติว่าได้รางวัลไปแล้วแต่งตัวแบบนี้กลับบ้านได้ไหมครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่นเราเล่นเราเล่น อ่ะพี่ก้าวเอาขอเสียงตบมือแสดงความอิจฉาด้วย ไม่อิจฉาไม่อิจฉา คนต่อไปด้วยมีตำแหน่งมาเองด้วยนะครับ ผมขออ่านหน่อยนะ ปริญญา โอ้ หลังจากนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแล้วสวัสดีครับศาสตราจารย์รัก KAO NOPPAKao เชิญครับ
ขอบคุณมากครับที่ ยอมแต่งตัวอะไรแบบนี้มาหาผม
เดี๋ยว อ่า ใช้คำว่าเต็มที่กับการแต่งตัวมาดีกว่า
เต็มที่เพราะว่าเติมเต็มผมเหมือนกันนะผมไม่กล้าแต่งอะไรแบบนี้ออกจากบ้านหรอก ถือว่าทุกคนเนี่ยได้ทำแทนผม
ถือว่าเป็นการสานฝันให้กับเก้าเพราะว่าอ่ะยังไงเราเราก็ยังมีแบบตำแหน่งแบบการเป็นศิลปินเป็นนักแสดงค้ำคออยู่
ใช่ ครับ
นะ
อะไรนะ
มีอีกรูป
มีอีกรูปหนึ่ง
อ๋อหมดแล้ว
เอา
โอเค และแน่นอนว่า
ครับ อะไรนะ เล่มหน้าเหรอ
คอนเซ็ปต์ photobook เล่มหน้าแบบแฟนซีไง
คอสเพย์
แฟนตาซี
อ่า
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะคุณต้องทำใจกันก่อนนะว่าทางเล่มคุณจะไม่เห็นหน้าเก้าเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเป็นหน้ากากบ้างแหละหามาสคอตหัวมาใส่บ้างแหละ
พี่อ้ำพี่พิมดานี่ไม่จำเป็นเลยนะรอบหน้า ทีมงานน้อยลงครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมอย่างเป็นทางการสำหรับใครนะครับที่มาต่อแถวแล้วถ้าคุณยืนอยู่ตรงนี้แอบใบ้ให้พอเห็นว่าเพื่อนถ่ายเสร็จแล้วนะอยู่ตรงนี้คุณอ่ะบอกเก้าเลยเก้าเก้าหัวใจนะหัวใจหัวใจ ป้าบเก้าทำงี้ฟึบเรียบร้อย
เมื่อกี้ก็มีหลายจังหวะด้วยพี่ก้าวครับพี่ก้าวจิ้มแก้ม
ใช่ จิ้มแก้มแก้มใคร
แก้มใครผมก็ไม่รู้อ่ะบางทีผมก็จิ้มตัวเองบ้างบางที
บอกให้ละเอียด
ได้
เดี๋ยวผมเป็นตัวอย่างให้อ่านเดี๋ยวก้าวนั่งประจำที่เลย
ได้ ขออนุญาตนะครับ
พี่ก้าวหัวใจประกบ ประกบ อ๋อประกบแก้ม
อันนี้ตัวอย่างครับ
ผมพลาดเอง ผมพลาดเอง ผมจะพูดให้ละเอียดที่สุดผมจะเดินขึ้นมา พี่เก้าหัวใจมาประกบกับผมพร้อมกับหันไปและยิ้มด้วยตาข้างซ้าย ขอบคุณมากพี่เก้าผมจะเดินลงไปอย่างสง่าผ่าเผยหรือใครรู้สึกว่า create ได้มากกว่านี้เต็มที่ของคุณได้เลยนะครับ เก้าครับหลังจากนี้ผมจะมอบเวทีนี้ให้กับคุณแล้วก็เป็นเวลาของทุกคนนะครับทุกคนครับอย่าลืมด้วยว่า
ทุกคนเปลี่ยนฟิล์มแล้วนะครับ ต่อไปนี้ชีวิตผมจะดีขึ้นแล้วตามลำดับ
คือเอาจริงๆทั้งวันเนี่ยที่เราเล่นกันมาตลอดเนี่ยเจอคุณยังกรี๊ดไม่นานเท่าคุณเปลี่ยนฟิล์มเลยนะ
แต่ก่อนชีวิตจะดีขึ้นเสียไปสามพัน
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ
อ่า
แต่น่าเสียดายว่าสามารถได้ photobook ไม่กี่เล่มอะเนาะ มาเดี๋ยวตอนนี้ครับถ้าพร้อมแล้วคนแรกของเราอย่าลืม